หลังจากที่เราเนี่ยนะครับเสีย เงินเสียสตังค์เนี่ยไปกับปืน UMP บูยาเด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 
สวัสดีครับ
เด2021 แล้วเราก็อัพเลเวลจนเต็มเนี่ยนะครับก็มีน้องๆเนี่ยทักมาหาผมว่าพี่ปิมคือพี่ปิมเนี่ยต้องเอาในชุดนี้เนี่ย มันมาคู่กันคุณผู้ชมเหลือเชื่อ
สวัสดีครับ
คือมึงคิดว่ามึงจะหลอกเงินกูอะไรก็ได้เหรอมึงดูดิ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 
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
โอ้โห โอ้โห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 มึงคิดว่าเอาอะไรออกมาเอามายั่วเอามาหลอกไอ้ปิมมันก็โง่ซื้อโง่เติมคิดอย่างนั้นรออะไรอ่ะก็กดดิครับผม ว้าว โอ้ยดูดิดูหน้าสุ่มดิ คุณต้องทำอย่างนี้ GM ผมบอกเลยคุณต้องทำอย่างนี้
สวัสดีครับ